ผู้ใดล่ะพอ
เล่นเสือ
สาววับ
คิมเบอร์รี่
มาจ้า
ไม่ใช่
ไม่น้องไปตะวันแดงไม่ใช่หรอ
เป็นตะวันแดงนางไม่มาง่ายหรอก
นี่ไงลิงก์มาแล้ว
ต้องตีกับ
นี่นะก็บรรยากาศนะคะค่ำคืนปาร์ตี้เล็ก ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ฉลองคู่จิ้นคู่ใหม่นะคะ
คู่จริงคู่จริง
โอ้ยคู่จริงเหรอ เก็บไว้เป็น
ว้าวไปเลยไปเปื่อย
ตอนนี้ไฟเจ้า
เขินมันไทย
ไฟเจ้าสาวกับไฟเจ้าบ่าวกับแล้วมาถาม
ความสุขของแม่พี่น้องช่วงนี้ ความสุขของแม่
ความสุขของเจ้าของค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราปาร์ตี้เล็กๆกับลูกๆนะคะ พี่น้องขาย่างหมูย่างตีนไก่เอยตำบักหอกบักฮวงเลิศอาหารเยอะมากนะคะเมืองย่างกุ้งมีแฟนตุ้งนิงกำลังย่างนะคะ
จ่อให้เรานอนอยู่โม่คนเดียว เสียงดังให้เรานอนยิงๆกัน
วันนี้นะคะปาร์ตี้ปิ้งย่างแบบ
โทรศัพท์หนาหูหมองมองแม่งอยู่
บอกว่าจะเอาเปิดเพลงเปิดเนี่ย
เต็ม มีกุ้งย่างด้วยนะคะ แล้วก็ตีนไก่ มีไส้ย่างด้วย คือมิดแถววงนี่
กินอย่างอร่อย
ห้าม
กำลังแสบมันบอกกำลังแสบก็เลยมิดจะรอจะเล
เขาว่างดใช้เสียงก่อนแป๊บนึง
ปาร์ตี้เล็กๆนะคะ เราหยุดอีกพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
พรุ่งนี้เราจะปาร์ตี้อะไรต่อไหม
คือใหม่ครับแบบ
รูปอย่าง
เอาอีเฟอร์บีมันนอนหลับบอก
คือนางฟูบี
นั่งหัว
เขาบอกว่านางเป็นอันนาเบล
เบล
นอนอย่างหนัก
โอเค
แอนนาเบลเลยเหรอ
อร่อยไหมคะพี่แพรรี่
อร่อยครับ
มุ้ยอร่อยครับ
เย็นเมื่อ
ยินย่างยินย่าง
มึงดังมาขวากัน
พี่เอ็ม
มาจะเสียมาขวากัน
ผู้ใดล่ะพอ
เล่นเสือ
พอไปอันนี้เนี่ยอันพักอันหนึ่ง
หมูต่างมาขวากันครับ
เออสองอันพัก
ก็บอกแล้วพอดีแบบนี้แบบ
มันก็เอิ้นหอมยังไงไม่หมายเอิ้นหอมป้อม
ที่ลาวที่ไทย
หอมป้อม
แต่ว่าบ้านฉันเอิญพักห้องปู่
บ้านฉันเรียกต้นหอมเอ้ยผักชี
ผักชี
เออ
ปิ้งย่างนะคะ
เออผักชี
อยู่หน้าหอพักพี่น้อง วันนี้มีทีมแดนเซอร์ชาย เพราะว่ามือนี้แดนหญิง อยู่กรุงเทพพี่น้องเพราะมืออื่นมีงานรับเชิญกับวัดแพรวนะคะ
ผักชีไทยผักชีลาว
ไม่หนวดผักชีลาวผักชีไทย
หอมป้อม
อร่อยไหม
ง่ายมาทางหลัง
บ้านเมื่อแท็กซี่ซื่อ
ผักชีเออ
บรรยากาศอบอุ่นแล้วก็
แล้วก็ถ้าเป็น
เย็นสบาย
ผักชีลาว
อบอุ่นเย็นสบาย
ตำขนมจีนอร่อย
เป็นอย่างเราพี่เนี่ยคือเหมือนนึง
กระดูกอ่อนไม่ดีต่อใจฉันเลย
เขียวหักเด้อ
เฮียอัน จะได้ รส
มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ แบบชิค
ลิ้นย่างคือเลิศ
อร่อยเนาะ
มันก็คือร้านเรา
ๆ
คอยให้เอามาจุ่มอะไรพี่มัน
จิ้มจิ้มสุกี้บอก
ว่าแล้วจิ้มมันจิ้มซีฟู้ดเนาะ
อร่อยมากไม่เคยกินที่ไหนแบบนี้อร่อยมาก่อน
นี่
ขอโทษนะ ใคร
ยิมจะมา
แน่เลย
เชื่อฉันไหม
มันหมุนช่วงนี้เลย
ก็มีมันแหละเหลือมันบ่ทันมา
บ่แม่นอีคิกบ่แม่นอีเอ็มกับอีวา
ผู้ใดละอีวา
มาพิมพ์
สาวาบ
คิมเบอร์รี่
มาจ้า
ไม่ใช่
ไม่น้องไปตะวันแดงไม่ใช่หรอ
เป็นตะวันแดงนางไม่มาง่ายหรอก
นี่ไงลิ้นมาแล้ว
ไหนลองชิมลิ้นสิ
เจ้าได้กินระบอกกุ้งเจ้ากินไหม
อุ้ยหัวมันเป็นเรื่อง
ไปขายยาก
มีคนเหนียว
คืออะไรอ่ะ
วันนี้เขาเนื้อจุกเอา
น้ำจิ้ม
ผู้มันกินเรามันก็สิว่าแซ่บกว่าหมู
แม่ก็รู้เลย
กินเราแน่อันนี้แน่กิน
เขาให้ซิมมันให้ซิมมักหมูเด็ดแต่เขาไม่ซิมมันซิมเหล่า
ไม่อยู่ได้อะไรอิ่มเลย
นอนเหรอปะ
นอนที่มุงรักปะ นอนอยู่นี่เดี๋ยวจะเพิ่งไปนอนอื่นดิ
เขาไปจูมจะออกมาได้ไหม
เนาะอร่อยคุ้มค่ามาก
อีเตอร์ดอกมะม่วงเอาใส่
อร่อยตุ้งนึงเธอไปกินสิเร็ว
มันกระสุนเนี่ยมันสด
เอาใส่ขีดใส่
ขมค่ะ บักย่อม
เอาเลยเอาเลย
อะไรขม
อันบะอันม่วงดอกมะม่วง
ปากเปียไปแล้วอยากงอก
เอ้า ไม่เห็นนะคะเสียดาย
ๆ กุ้งดีได้บ่
บ่เป็นอย่างมันมีเปลือกอยู่
แล้วก็กุ้งเต้น
ของแท้
เขาก็ดันเลยนะ
เอาเลยค่ะ
เธอทำไม่ให้เหรอ
ไม่ใช่ทีมไม่ใช่ทีม
เป็นแฟนกันวะเนี่ย
ลายดอกอยู่ด้วยเนาะ
เออ
นี่
เนาะสิขอให้ถามสมมัวไม่ให้เหรอแล้วเธอจะทำยังไง
ก็จะเอาค่ะ
เขาใจพอ
แล้วบอท่านหนูไม่แน่เลยนะเรายอมหายไง
อยากเอาไอ้พงให้เราเข้าหัน
เจ้าแย่ยับขางเลยเด้อไม่ใช่หมิงมันจะเดิง
บ่เดิมบ่เดิม
ตัวนี้บ่เดิง
ตัวนี้บ่เดิม
ตัวนี้บ่เดิง
อันนี้อีหยังมัน
แบบปาร์ตี้เล็กๆ หน้าบ้าน
ไม่เล็กแล้วแหละหนูว่า
แต่ว่าสื่อคักสื่อเนี่ยสื่ออะไรคัก
เออมึงน่ากินคืออะไรพวกนี้
อันนี้ชอบเลย
ซ้อมปิ้งย่างเหรอ
อันนี้มือทับท่าม
ถามว่าเป็นตัวหัน
บู
อันนี้ไฟผู้ชายอันนี้ไฟไม่ยิง
อะไรอ่ะ
ตอนนี้โอ้พ่นตอนนี้
กินครุ้งเลยไหมล่ะ
สเมลมาก น้องสเมล
เอาเถอะ
ต้องไป
อย่างเอ้ยซื้อเสียงยากคนละสูบอก
เสื้อแขนยาวห้องอ้วนมีอยู่ทั้งรถไปเอาที่เราบอกสุดท้าย
ซุมมันจะแค่บนละซูบอก
หลายโตค่ะอยู่หันเอามาให้แม่ยายทีมนำเอามายายทีมอะไรแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่
เพิ่นพ่ออยู่ล่ะ
มีอยู่สองตัวหรือสามตัวอะไรฉันเธอ
เอาไม่นนจิลานนท์มีน้ำมัว
ว่ามันสิบ่หนาว แต่ว่ากันหนาว
เอาเลย
คืออมยิ้มมุยมุยยุย
เขาเรียกอะไรวะ
หัวตัว
มันเป็นซอสสี
ช่วงนี้เพิ่นก็ไม่มีความสุขเนาะช่วงนี้เนาะพี่พ่อมือไห้มือนั่นเด้
เอาก็ลองโคเป็นสื่อเบิง
บ่ได้ค่ะแต่หลักๆมันเป็น
พี่พ่อมือไห้มือนั่นเด้
แต่ก็ที่นี่ก่อนจัดสถานที่
คู่เตือนนั่นเฮ้ยคอยจะไปเกี่ยวหญ้าออกค่ะบางครั้ง
บ่ได้เกี่ยวหยาก
เอาบ่
ปล่อยงัวออกหัน
ไปหัวใส่มือเดียว แปลนมินลิ้น
จักตัวกับแม่
เกี่ยงใจไหน
ลวดเดียว
20
เป็นตาสิเบิร์ดบ่เฮา
ตื่นมาใหม่บอก
พี่แน็กมีอีกอยู่ตัวหนึ่งพี่แน็กเดินเข้าไปข้างในอยู่โซฟาอยู่ซ้ายมืออยู่ในบ้าน
กำลังออกตอนนี้อีก8ตัว
แต่ทุกปีเนาะ
มันหวานคือว่าจริงอันนี้มันสม
รุ่นลูกมันผสมเลยรุ่นลูกมันเป็นแมว
พอสิ้นปีเลยได้ว่าหรือสิ้นปี
ต้องปีกับ
นี่นะก็บรรยากาศนะคะค่ำคืนปาร์ตี้เล็ก ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ฉลองคู่จิ้นคู่ใหม่นะคะ
คู่จริงคู่จริง
โอ้ยคู่จริงเหรอ
ฉันแพ้
เก็บไว้เป็น
เว้าไปเลยไปเปื่อย
ตอนนี้ไฟ
เป็นแหงเขินกูมันตาย
ไฟเจ้าสาวกับไฟเจ้าบ่าวก็แล้วมาถามท่าม
ความสุขของแม่พี่น้องช่วงนี้ ความสุขของแม่
ความสุขของเจ้าของค่ะ
ก็หาความสุขให้ลูกนั่นแหละ
ลูกมีความสุขแม่ว่ามีความ
ยิ้มอยู่หมดมือหน้าบานออกบานออกเลย
อีดำไม่ได้ไปหาหมอบิ๋มเด้
ยิ้มจนว่าไม่เห็นตาเราเดี๋ยวนี้
แต่ก็อยู่ใน
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แต่ละคน
พี่กินอะไร
เป่าลงคลิปแล้ว
อยู่ภูเก็ต